เอาใหม่นะ คุณแม่หนูโดนนอกใจไปหาคนสนิทหนูค่ะ คือเวลาแกเสียใครสักคนหนึ่งเนี่ย แกต้องคิดก่อนว่า เราอะได้เสียสิ่งที่มีค่า หรือสิ่งที่ไร้ค่าไป เราเสียอัญมณีไปหรือเราเสียขยะไป เข้าใจใช่ปะคือเวลาเราเสียใครสักคนหนึ่งเนี่ย ขอให้ตั้งคำถามเนี่ยอันนี้อย่างแรก ก็อยาก <laughs> อย่างอย่างที่สองอยากให้ตั้งคำถามว่าท้ายสุดแล้วผู้ชายคนนี้คือพ่อของลูกไหม เข้าใจปะเออ กับอย่างที่สามนี่คือความรักในฝันของแกหรือเปล่า เออ คือแกลองคิดดูนะ อ่ะผู้ชายคนนี้คือพ่อของลูกไหมเนกอะปะเขานอกใจแกไปหาคนสนิท เข้าใจปะย้ำอีกรอบนะเขานอกใจแกไปหาคนสนิท อันนี้พูดตรงๆนะ คนเราอ่ะมีสิทธิ์นอกใจกันได้ตลอดเวลา แต่คนที่เขาดีอ่ะเขาจะไม่ทำให้เกิดเหตุปัจจัยนั้น ยกตัวอย่างเช่น สมมตินะอ่ะอ่ะสมมติฉันมีแฟนใช่ปะไปเจอคนที่หล่อหล่อรวยรวยดีกว่า ถ้าฉันสมมติสมมติมีคนเนี้ยมาจีบฉันนกปะคือถ้าฉันไม่ไปเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ล่อแหลม เช่นอาจจะรู้แล้ว สมมติฉันฉันทำงานกับคนนี้นกปะแต่ฉันไม่ไปอะไรที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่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 ไปคุยด้วยนกปะไม่ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไปพยายามสานต่อด้วยนะมันก็จะจบตรงนั้น คือเราจะมีความตรงนี้อยู่ตลอดเวลา แต่เราเราเรามีจริยธรรมมากพอที่จะตัดตรงนั้นทิ้งเข้าใจใช่ปะแปลว่าคนที่แกคบอยู่จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ได้มีจริยธรรมขนาดนั้น แล้วที่สำคัญคือคนใกล้ตัวแกด้วย ไม่มีความเกรงใจว่า อันนี้พูดตรงๆฉันสาบานจากจิตใจเลยนะ ฉันไม่เคยคบแย่งแฟนเพื่อนคนไหนเลย ไม่เคยเลยในชีวิต แล้วฉันมีการวางตัวกับเพื่อนแฟนกับแฟนเพื่อนด้วยอ่ะอ่ะฉันมีแฟนใช่ปะสมมติเพื่อนแฟนมา ฉันจะคือถ้าสมมติว่าคือถ้าไม่ใช่ธุระปะปัง จะไม่มีการคุยเล่นกับเพื่อนแฟนอะไรทั้งนั้นที่เป็นผู้ชายที่เป็นเพศที่สามเพราะฉันให้เกียรติเข้าใจใช่ปะเออ เข้าใจปะคือคือฉันว่าไอ้พวกนี้มันคือ อี คิว มันคือการวางตัวที่ดีเข้าใจปะเออ รวมถึงแบบสมมติสมมติฉันเป็นเพื่อนผู้หญิง สมมติเพื่อนผู้หญิง สมมติเพื่อนผู้หญิงนะเออ แล้วเพื่อนผู้หญิงคนนี้มีแฟนแล้วเขาแนะนำให้ฉันรู้จัก ฉันจะไม่มีการไป add เฟซขอเฟซขอไลน์อะไรก่อน ฉันจะไม่มีการแบบสมมติเดินด้วยกันสามคน เดินด้วยกันสามคนนะ หรือแบบ ฉันจะไม่มีเอาเอาเป็นว่าฉันจะไม่มีการแบบ เอาเอาผู้หญิงกับผู้ชายมาเดินคู่อะไรเอาแฟนเพื่อนมาเดินคู่ฉันสองต่อสองหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมีสถานการณ์ไหนที่ทำให้เพื่อนฉันรู้สึกไม่สบายใจว่าคุยอะไรกันหรืออะไรอย่างเงี้ยฉันจะไม่ทำแบบนั้น เข้าใจใช่ปะเพราะว่านั่นคือเพื่อนฉันเพื่อนฉันสำคัญมากกว่าผู้ชายเข้าใจปะคือ get ใช่ปะคือคือเพราะว่าฉันเป็นคนดีเป็นคนสวยและดีมากเข้าใจปะแต่แกลองคิดดูนะว่าผู้ชายคนนี้ไร้ไร้ไร้ซึ่งความเกรงใจแล้วมันคือเพื่อนสนิทแกนะเข้าใจปะเข้าใจปะมันคือคนใกล้ตัวแกด้วยนะ คือผู้ชายคนนี้ไร้ซึ่งจริยธรรมมากคือตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง เออ เข้าใจปะเออแปลว่าผู้ชายคนนั้นก็เอาด้วยคำถาม ผู้ชายที่นิสัยแบบนี้คือพ่อของลูกเราจริงๆไหมหนึ่งสองผู้ชายคนนี้เขาดีจริงขนาดดีจริงขนาดนั้นไหมแม้แต่อารมณ์ของตัวเองหรือสถานการณ์